างวัลที่1ค่ะแม่ค้าขายไข่ถูกรางวัลที่1ทำยังไงล่ะเอ้ามองซ้ายมองขวาก็แจกไข่เลยละกันค่ะ
ต้องถูกรางวัลที่ 1เลยเหรอ
ถูกรางวัลที่
โอ้โห
เป็นรางวัลใหญ่
1โอ้ยใหญ่ที่สุดอะ
นี่
นี่คนนี้แหละที่เขาถูกรางวัลนะคะเขาเป็นแม่ค้าขายไข่ก็เลยเอาสิ่งที่ตัวเองขายน่ะมาแจกเลย
ดีจัง
ขายของอยู่ที่ตลาดสดกองไทยค่ะอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีผู้โชคดีชื่อว่าคุณสิริพันธ์ฤกษ์อุดมหรือว่าเจ๊กระรอก
ครับ
ถูกรางวัลที่1ไป1ใบแจกไข่ให้กับชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแหมคนมารอรับกันต่อแถวยาวแต่หมดในพริบตาเหมือนกันนะ
ก็ไวอยู่นะ
คนมาต่อเยอะไงคะ
อันนี้
นี่เจ๊กระรอกบอกว่าถูกรางวัลที่1มาจากการฝันเห็นป้าที่เสียชีวิตไปแล้วป้าเนี่ยบอกว่าให้ไปซื้อเงาะให้หน่อย3 กิโล
ครับ
ก็เลยได้เลข87กับเลข3มา นี่ไง387รางวัลที่1ถูกไปเลยโป้ง
คือฝันว่าไปซื้อเงาะให้ใครนะ
ป้า
ให้ป้า3 โล
ใช่
แล้วเลข3ไม่ติดอ่ะ87อะไรมันมาไง
อายุป้าอายุป้า
อ๋ออายุป้า
เอาสรุปแล้วนะคะแจกไข่ไปทั้งหมด500แผงเกลี้ยงทุกรอบเลยดิฉันเดี๋ยว ดิฉันคิดก่อนว่าดิฉันฝันถึงคุณเหมือนกันนะว่าจะตีเป็นเลขอะไรดีนะ
แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือผมยังไม่ตายนะ
เอายังไม่ตาย
คุณมาฝันเห็นผมทำไม
แค่ฝันเอาฟังเอาความฝันนิดนึงเดี๋ยวแปลให้ด้วยขับรถทะเบียน998แวะซื้อเครื่องดื่ม3ขวดแวะไปที่คอนโดเลขที่532อยู่ที่นั่น3ชั่วโมงแล้วออกมา
ยังไง
แปลเป็นอะไรดี
ช่วยอ่านใหม่ได้ไหมจดไม่ทัน
มันยาวมากเลยค่ะ
ขับรถทะเบียน998แวะซื้อเครื่องดื่ม3ขวดไปที่คอนโดเลขที่532แวะอยู่ที่นั่น3ชั่วโมงแล้วค่อยออกมา
อ่ะงั้นไม่จดแล้วเอาสคริปต์มาเดี๋ยวจะพับเก็บกลับบ้าน
เอา
คนโชคดียินดีด้วยค่ะ
ค่ะ